นะ สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะครับ มื้อนี้ก็ได้เจอกันอีกแล้วครับแต่ว่ามื้อนี้ นากา <laughs> ของสายฝนคนหลังเขานี่เปลี่ยนไปเลยครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้ยสวยหลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เพิงตอดกับเพิง เพิงก้นครับมันอยู่ในก้น ไม้ย่างครับมื้อนี้ไปทางสวนยางครับ โอ้ยบ่ฮู้ว่าไปเฮ็ดทางอยู่นั่น ทางหญ้าเขาไปแต่ฟาดบินมา เป็นสิบเมตรนะครับ ตอดมือ สามเมตร แต่ว่าอยู่มือนี่มันบ่บวมครับ มือบ่เพครับแต่ฟาดเบ้าตาเลยครับพี่น้องเอ้ย เขาเบ้าตานี่เรียบร้อยแล้วครับว่าแต่สิบ่เพครับบวมคักเลยบัดนี้ อื้อหือ อวบอึมขึ้นเลยครับ <laughs> เดี๋ยวก็มื้อนี้ครับหลายคนคนหลังเขาก็ มี เอฟ ซี ทักมาหาว่าเป็นหยังน้อสายฝนคนหลังเขาก็จังบ่เห็นถ่ายคลิปลงให้เบิ่งแหน่เพิ่นน่ะ อยากเบิ่งเพิ่นน่ะ หาคลิปใหม่วันนี้ก็สิมา หาคลิปพี่น้องเบิ่งอีกคือเก่านั่นล่ะ มีแนวถ่ายอยู่ต้นทุเรียนเฮาเฮาโยงไว้มื้อนั้นเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งว่า เป็นจังไดหล่นถิ่มบ่น้อโยงไว้แต่ว่ามื้อนี้ก็เฮาสิเตรียมสายก่อน สายฉีดยาของเฮาครับผม อันนี้สายฉีดยาทุเรียนนะครับ ต่อถึงกับปลดลงมาแล้วครับกำลังลากกล้องไว้ครับเตรียมพร้อมสิไปลุยงานมื้ออื่นครับ มื้ออื่นเช้าก็ได้ฉีดยาทุเรียนแล้วครับ ครบสิบมื้อนะครับพี่น้อง ยาทุเรียน ต้องฉีดอีกแล้วครับ เดี๋ยวจะพาไปส้มข้างบนครับพี่น้อง ที่เฮา ที่ผมได้โยงไว้เนาะครับพี่น้องเนาะ ทุเรียนที่โยงไว้ แล้วก็ฉีดยาไปแล้วครบสิบวันแล้วครับว่า จะมีแมง มี หมอดมีแมงมีหนอนมาเจาะ ดอกเจาะหน่วยบ่ครับผม เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องขึ้นไปข้างบนนะครับเด้อ รถมอเตอร์ไซค์เขาก็จอดอยู่กลางทางบ่มีคนมานะครับเพราะว่า บ้านข้างบนก็มีแต่บ้านเฮาหลังเดียวแหละครับเอ้ยสองหลังครับสองหลัง มีบ้านข้างๆกัน หลังนึงครับแต่ว่า ผมสิพาไป เบิ่งข้างบนครับว่ามื้อนั้นโยงไว้สภาพมันก็ เป็นจังไดนะครับมีมีขวนหล่นหรือว่าหลุดบ่ครับเพราะว่าฝนตกมาแต่สองมื้อที่แล้ว ตกแฮงนะครับ มื้อนี้วันที่สองพฤษไอ้ เมษาพฤษภาครับ วันที่สองพฤษภาครับพี่น้อง เลขออกมื้อนี้เด้อ นี่สิสวย นี่สิหมานบ่ล่ะ ซื้อเลขบ่เลยเด้อพี่น้องงวดนี้ เขาว่าเพิงตอดมันสิมีโศกบ่ โอ้ยอยากสิมีโศกอยากสิยังไงดอกเด้อคันมื้อแลงก็ฮู้ผลดอกสี่โมงแลงนี่แหละ โอ้ยนี่น้ำตกเดี๋ยวเพิ่งน้ำตกก่อนก่อนจะขึ้นไป น้ำตกสาวหลงเฮาครับนี่ น้ำยังมีไหลอยู่ครับแต่หาบ่หลายครับ น้ำไหลน้อยๆค่อยๆครับมันไหลจากเทิงเขาครับข้างบน นี่เขาตัดสวนยางนะครับเขาตัดโคนยางปลูกทุเรียนแล้ว ข้างบนมันก็บ่ค่อยมี แล้วดึงดูดน้ำนะครับบัดนี้เดี๋ยว ส้มก่อนไปส้มทุเรียนเฮาโยงไว้ดีกว่าครับ ปีนไปจังหน่อยเนาะ มีฝนตกมาสองมือต่อกันครับ บ่ถึงว่าแห้งขนาดใดครับ แต่ว่าตกเป็นเวลาโดนเติบ <coughs> มื้อนี้ครับมื้อนี้ฝนเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับที่ ชุมพรครับ เก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์มื้อนี้ครับ ข่าวมีฝนครับมามาส้มทุเรียนเฮาโยงไว้ก่อน เมื่อนั้นเราก็ฉีดยาหนอนไว้แล้วครับเนาะ โอ้ยใหญ่เร็วแฮงพี่น้องเอ้ยอ่ะ นี่ครับ เมื่อนั้นผมมาโยงหน่วยนี้ครับประมาณ สองโลครับ โยงได้จักหมื่นเนาะ ประมาณสิบหมื่น สิบกว่าหมื่นนี่แหละครับ มือที่ท้ายมันนั้นผมก็จำไม่ได้ มารอบนี้มันสิสี่โลแล้วครับนี่หน่วยนี้ ใหญ่เร็วแฮงครับพี่น้อง อันนี้ก็รุ่นน้อยครับรุ่นน้อย รุ่นน้อยกำลัง อันนี้ครับเบิ่งกันครับว่าสิติดบ่ตัวนี้น่าสิติดอยู่ครับเพราะว่ามันกลมอยู่ งานนี้มีอยู่ห้าหน่วย ลูกใหญ่นี่ ลูกใหญ่นี่ติดแน่นอนครับนี่ ครับลูกนี้ติดแน่นอนครับแต่สองลูกนี้ บ่แน่ใจครับเพราะว่าสภาพ ขัว ก็บ่ค่อยดีครับหน่วยก็งอๆครับ แต่ว่าลูกนี้ครับกลมดิกเลยครับลูกนี้ติดแน่นอนครับ ลูกใหญ่เนี่ยครับติดแน่นอนครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ติดแท้บ่เหลือ โอ้ยข้างในสองหน่วย เดี๋ยวขึ้นไปอีก โอ้ยผมจะขึ้นข้างบนอีกก่อนเด้อ เดี๋ยวก็สิไป สิพาส้มวิวข้างบนน้ำครับ จากนาทีแล้วโอ้ยหานาทีเลย น้องต้องส้มผมสิสต็อปไปจักหน่อย เดี๋ยวส้มสองหน่วยครับหน่วยคู่นี่ครับว่างมือนั้นผมโยงไว้ มือนั้นก็ยังน้อยๆครับ มือนี้เบ่งผู้แล้วครับนี่ นะครับหน่วยใหญ่เร็วแห้งครับพี่น้อง ก้มดีเลยครับ โอ้โหสวยงามครับ ฉีดยาครับบ่มีห้อยหมอกแม่งจอครับ แสดงว่ายาดีอยู่ครับฉีดได้ดีครับ ใหญ่ขึ้นไวมากเลยครับ หมอนแม่งกับบ่มีห้อยจอแล้วครับ นี่ครับรุ่นหน่อยครับ ติดให้แน่เด้อปูเอ้ย เดี๋ยวขายนครเนี่ยเด้อหน่อยๆรุ่นหน่อยนี่ครับจะมีราคานี่ อ่าครับมื้อนั้นที่ผมถ่ายเนาะผมว่า สามลูกนี่ติดแน่นอนครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับแต่มื้อนั้นยังหน่อย มื้อนี้ใหญ่ขึ้นมาแห้งแล้วครับ สามหน่วยนี่ครับติดแน่นอนครับพี่น้อง ความมุกยาวใหญ่ดีครับ หน่วยนั้นบ่แน่นอนครับหน่วยนั้นอาจจะ ล้นก็ได้ครับเพราะว่าขวงงอครับ อีกหน่วยหนึ่งนี่ครับเดี๋ยวส้มอีกหน่วยนี้ก่อน นี่ครับผมหน่วยนี้ก็สวยงามครับเบอร์กลองครับส่งออกนอกเลยครับ สวยครับเพราะว่าลูกมันน้อย ลูกน้อยทุเรียนจะใหญ่ไว้ครับตัวไว้บ่มีแนวยาอาหาร สิมีรุ่นหลังนะครับรุ่นหลังมีลายอยู่ นี่ครับผมลูกนี้ก็สวยอยู่ครับ แต่น้ำเป็นสีแตกๆจังน้อยครับมีตำหนิ ถือยาบ่ครับนี่ ครับ น้ำมีตำหนิครับตัวนี้เขาเพื่อกลองมาเลยครับไปตกใส่ครับ น้ำแตกครับเกิดจากหญ้าเนี่ยเลยครับผมว่า โอเคโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิลง ลงข้างล่างไม่เก็บ ก่อนเด้อครับเพราะว่ามีเสียงรถขึ้นมาอาจจะผ่านทางตรงนี้ เดี๋ยวผมสิสต็อปวิดีโอไว้ก่อนนะครับเด้อ ลงข้างล่างก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวสิไปส้มต่อตอนขี่รถขึ้นเทิงเขาครับเพราะว่าสิเอาสายสียานี่ขึ้นไปครับ ครับผมผมลงมาหาข้างล่างแล้วครับมีรถขึ้นมาครับพี่น้อง เดี๋ยวผมเก็บสายก่อนครับ ลบจากข้างมันครับผม เดี๋ยวถ่ายต่อครับ ครับผมถ่ายต่อครับพี่น้องบัดนี้ เฮาม้วนสายเรียบร้อยแล้วครับ ผมได้เก็บสายเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ เดี๋ยวจะพาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะครับส้มบรรยากาศขึ้นไปข้างบนเขานี่ครับ ต้องใส่รถคันนี้ครับทุก สายยางมันนี้ประมาณสามสิบโลครับ อยู่ประมาณนั้นครับประมาณสามสิบโลเลยครับ นี่บรรยากาศข้างนอกนะครับมื้อนี้ท้องฟ้าก็โปร่งๆเลยครับ แต่ข่าวว่าสิมีพายุได้มื้อนี้แต่มันจังใดคือโปร่งๆอยู่ กับบ่บ่อาจสิบ่แน่นอนปานใดครับ โอเคโอเคเดี๋ยวผมสิ เอาสายยางขึ้นรถก่อนไป กล่องผมมีหมองตั้งครับนี่มันเป็นไม้ได้บ่ นักนี่สามสิบโลได้บ่ ประมาณนี้ สายยางประมาณสามสิบโล โอเค ถ่ายไปได้บ่เนาะ ขึ้นรถกับพี่น้อง เดี๋ยว เช็ดก่อนเช็ดก่อน อ้าวอีเพี้ยพี่น้องเอ้ย ติดเครื่องครับ แล้วก็ ดีครับพี่น้อง อยู่วะเอา ครับผม บัดนี้สิพามาลุ้นระทึกครับ รถมอเตอร์ไซค์ของเราครับดอกยางเป็น ดอกบีบาครับแต่ว่าดอกก็เริ่ม สิหมดแล้วครับ แต่ก็พอโอเคเลยนะอยู่ หินมีห้องก็โอเค เดี๋ยวไปชมกันครับว่า บรรยากาศตอนขึ้นมันสิเป็นจังไดครับสิระทึกไทยจังไดครับ ผมสิเอามือหนึ่ง มือข้างหนึ่งผมสิถือโทรศัพท์ครับแล้วก็ถ่ายไปให้พี่น้องเบิ่งนำ พี่น้องว่า ไปเลยไปกันเลย นะครับมือหนึ่ง กินรอดบ่ครับนี่ นักเติมเลยไปไปไป นี่นะครับ อย่าแต่มันจีบผม ครับผม ครับจ้า โอ้ โจ้ยหลุม โอ้โหโอ้ โอ้ โอ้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  ไหนวะ โอ้แรงดีแรงดี ไปไป ไป ถึงบ้านแล้วแหละครับ ตอนนี้มาหอดเฮือนเขาแล้ว โอ้โหครับถึงบ้านของเขาแล้วครับตอนนี้ โอ้ได้สิบนาทีกว่าละ ครับผม ตอนนี้ก็มาถึงบ้านของเขาแล้วครับนี่ครับบ้าน ที่อยู่ครับบ้านลุงบ้านป้าครับตรงนี้ ลุงกับป้าเพิ่นสร้างไว้ครับเขาก็ เป็นน้อง ครับมาซอยลุงป้าทำงานครับในสวนทุเรียนนี่ครับผมนี่บ้านครับ มีไก่ส้นนะครับเปรียบเลยครับไก่ส้นนี่ครับ เรื่องแบบนี้ครับเครื่องเสียงครับ ของร้านไส้ครับ ร้านไส้หักแห้งนะครับเครื่องนี้ โอ้ราคาแพง อยู่กันครับ สองเลยครับ <laughs> ราคาสองแสนครับเครื่องเสียง สุดยอดครับดังหันฟังแล้วโอ้เต้นมาได้แล้วครับพี่น้อง บัดนี้ก็สิพาเขาขึ้นข้างบนครับนี่ยังไม่ได้ถึงครับ มานี่ถึงบ้านก็ครึ่งทางเลยครับ โอ้นข้างบนมันครับสิพาขึ้นไปอีกแต่ว่ารถ เดี๋ยวจับสายยางดีๆก่อน อืมขึ้นไปไหมครับพี่น้องสิบเอ็ดนาทีกว่าละไปเดี๋ยวความยาวเกินไปกับเมมโมรียานเต็มก่อนเลยไปครับลุยต่อครับขึ้นไปเรื่อยนะครับตอนนี้ อ๋อผม โอ้ผมครับผม อืมไปครับไป โอ้โหโทรศัพท์ โอ้ ครับนี่ซ้ำนี่ครับนี่ก็สูงนะครับ โอ้โห โอ้เป็นไงครับ โอ้ โอ้ ครับถึงถึงครับยังดีครับ ทางยาวไกลครับ ผมดีครับพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวชมบรรยากาศตอนนี้ก่อนเถอะ ยังอีกครับยังไม่ได้หอดแต่พี่น้อง ยังไม่ได้หอดพี่น้องเดี๋ยว พาพี่น้องชมบรรยากาศตรงนี้ก่อน ความยาวของวิดีโอตอนนี้เขาก็ถ่ายได้สิบสองนาทีสิบเก้ายี่สิบวิแล้วครับ ย่านเต็มนะครับความจำโทรศัพท์เหลือหน่อยแล้วครับพี่น้องย่านบ่ได้ปิดวิดีโอครับ นี่ครับบรรยากาศข้างนอกครับผม สวยงามครับพี่น้อง นี่ครับสวยงามครับพี่น้องเอ้ยบรรยากาศนี่ครับตอนนี้ก็มา ช่วงที่สามครับสามท่อนแล้วครับ อ้นสายสียานี่ครับต้องขึ้นไปฮอดฝุ่นครับพี่น้อง แล้วก็ไล่ลงมา เดี๋ยวผมสิ stop วิดีโอไปก่อนเนาะเดี๋ยวไปถ่ายต่อครับเพื่อนครับผม เพื่อจะได้ชมบรรยากาศงามครับขอบคุณมีถ่ำฉานเรนครับเดี๋ยวถ่ายเห็นถ้ำของครับ stop ก่อนครับ stop วิดีโอก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อย ไปขึ้นไปทางนี้ผมจะไปถ่ายวิดีโอแล้วครับผมจะหยุดวิดีโอไว้ก่อนครับ ครับผมพี่น้องถ่ายต่อครับ มาพอจุดชมวิวครับตัวนี้พี่สวนทุเรียนของหลานครับหลานสาวครับ ก้อยครับเทียนครับ ครับผมทุเรียนของเพิ่นก็ดกพ่อแล้วกันพี่น้อง นี่ครับแป้งนี่ของหลานสาวครับ นะครับ กับหลานเขยครับนี่ เดี๋ยวซูมขึ้นไปครับบ่ได้ขึ้นตัวดอกเดี๋ยว memory สิเต็มเนาะ ครับผมทุเรียนดกเลยครับปีนี้ของก้อยครับของเทียน ของหลานสาวครับมื้อนี้ เพิ่นว่าหล่นเมิดเพิ่นหล่นเมิดละตาเพิ่นว่าหล่นจังไดล่ะเหลือเต็มต้นอยู่ โอ้ยหน่วยงามพร้อมเลยนี่พี่น้องเอ้ย ใหญ่กว่าครับใหญ่กว่ารุ่นที่ผมถ่ายแล้วครับอ่า ดอกอยู่นี่สิบานก่อนครับ ข้างบนครับนี่เถียงนาน้อยค่อยนางครับนี่ครับ เถียงนาน้อยของนางครับของพ่อคิงครับ ค่อยนางมาหา ค่อยแล้วค่อยเล่านางก็ ด้นเติมนางก็มาหาครับ <laughs> โอ้ทุเรียนนี่ครับ ของมนชัยครับนี่ของ เทียนของก้อยครับสวยงามอยู่ครับ ดกดีเลยครับงาไต้นะครับพี่น้องแสดงว่าได้อาหารดีครับ สวยงามครับนี่ ลูกงามกลมดีครับ ก็สิได้โยงแล้วครับนี่พี่น้อง งาไต้ได้พี่น้องนี่บ่แม่นงาเทิงเด้อครับ แต่ว่าลูกใหญ่แสดงว่าได้อาหารเต็มที่ครับ ครับ ปกติแล้วงาไต้หน่วยสิบ่ใหญ่จังซี่ครับ ว่าสิงาอยู่ข้างบนครับแต่ว่าข้างล่างงาไต้ยังใหญ่ขนาดนี้แสดงว่า อาหารพร้อมอาหารเต็มที่ครับ นี่ทรงสวยทรงสวยครับแต่ว่าลูกนี้คัน บ่แน่เขาอาจสิมาเอาออกครับลูกนี้มันบ่งามครับ หลายลูกแค่ครับนี่นับหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดลูกครับงาไต้นี่ ยางไว้ครับประมาณหกหน่วยหรือเจ็ดหน่วยครับอย่าให้หลายกว่านั้นนะครับ เอาไว้จักหกหน่วยเหรอ พอดีครับโอ้ส้มบรรยากาศทางผีครับ ถ่ำชานเลนครับ นี่ก็ถ่ำชานเลนของเรานะครับเนาะ ผมมาสิให้สิถ่ายไปถ่ายให้เบิ่งไกลๆจักมือหนึ่งเดี๋ยวผมมีโอกาสนี่ครับวิวข้างนอกครับ ด้านพุ่นก็จะเป็น พวนสวนป่าครับสวนสวนป่าครับผมทางพุ่นจะเป็น อำเภอหลังสวนครับในอำเภอหลังสวนนะครับ จะมีทะเลครับริมทะเลอยู่พูดอยู่ไกลมาแล้วครับ เดี๋ยวซูมภาพเข้าไปให้ครับ โทรศัพท์ซูมสุดแล้วครับได้ซ้ำนี้ครับ อันนี้ก็ มาส้มทำซาเล่นครับนี่ครับผมซูมเข้าไปอีกก็จังหน่อย โอ้สวยงามมากพี่น้อง นี่ครับถ่ำชานเลนครับ เดี๋ยวมีโอกาสครับผมสิไปถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะ โอเคครับผมตอนนี้ <laughs> ผมก็ขึ้นมาถึงเทิงแล้วครับเดี๋ยวสิได้เอาสายฉีดยานี่ เดินสายลงข้างล่างครับ เพราะว่า เตรียมสิฉีดยาเบือนเนาะวิดีโอตอนนี้ก็ถ่ายได้สิบหกนาทีแล้วครับ คือว่ายาวเติบแล้วครับผมว่าสิลง YouTube เดี๋ยวว่าเนาะ โอเคครับผมพี่น้องครับเดี๋ยวก็เจอกันใหม่ครับขอบคุณหลายๆเนาะที่ พี่น้องทุกคนซอยติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะขอบคุณหลายๆ เอฟ ซี ทุกคนครับมื้อนี้ก็มาทำคลิป ให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วเดี๋ยวมีโอกาสหน้าก็สิทำคลิปอีกต่อไปเรื่อยๆครับผมขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับผมสวัสดีครับ